สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 9 เราเรียนหน่วยวันเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่ 10 วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ อะไรทราบไหมคะเด็กๆ เกี่ยวกับ พระ ราชประวัติ ของรัชกาลที่ 10 ค่ะ รัชกาลที่ 10 นะคะ ทรงมีชื่อเต็มๆว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามา ศรีสินมหาวชิรา ลงกรณมหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระ วชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงพระราชสมภพเมื่อ วันที่ 28 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2495 ปัจจุบันในหลวงรัชกาลที่ 10 มีพระชน อายุครบ 69 พรรษา เป็นพระราชโอรสพระองค์เดียวของพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหา ภูมิพลอดุลยเดช เป็นพระมหากษัตริย์ไทยในรัชกาลที่ 9 และเป็นพระราชโอรส ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และได้ ราชาภิเษกสมรสกับ พลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ ณ อยุธยา และสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชินีสุธิดานะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เกี่ยวกับพระราชประวัติของในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเรา วันนี้นะคะ คุณครูได้สอนเกี่ยวกับอะไรนะคะ พระราชประวัติของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะ แล้วต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆไปพบกับคุณครูแววค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูแววจะได้สอนให้เด็กๆทำแบบเสริมประสบการณ์นะคะเด็กๆ พบกับครูแววได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูแววอยู่แล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูแววนะคะจะมาสอนหน่วยการเรียนรู้หน่วย วันเฉลิมพระชนมพรรษาร10นะคะ วันนี้นะคะคุณครูได้นำคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้ฝึกท่องกันด้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะพูดให้ฟังก่อนนะคะหนึ่งรอบทีละวรรคคำคล้องจอง วันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่ราช รุ่งเรืองบุรีศรี องค์ที่10จักรี เกริกฟ้า ทวยไทยทั่วธานีมนัสชื่น ทรงพระเจริญเจ้าขา พระโศกซ่องสดุดี ต่อไปพูดพร้อมกันนะคะ 1 2 3 คำคล้องจอง วันเฉลิมพระชนมพรรษา รัชกาลที่10 เสวยราชรุ่งเรือง บุรีศรี องค์ที่10 จักรีเกริกฟ้า ทวยไทยทั่วธานี มนัสชื่น ทรงพระเจริญเจ้าขา พระโศกซ่องสดุดี เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ
เด็กๆคะนี่คือใบงานแบบเสริมประสบการณ์นะคะที่คุณครูนะคะจะให้เด็กๆทำนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะเด็กๆ ตามเด็กๆคะอันดับแรกเลยนะคะ เด็กๆต้องเขียนชื่อเด็กชายเด็กหญิงอะไร แล้วก็ชื่อนามสกุล อยู่ชั้นอนุบาลปีที่เท่าไหร่ เด็กๆสัญลักษณ์เด็กๆก็จะมีอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ ค่ะมาดูใบงานกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะอ่านโจทย์ตรงนี้ให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ สนทนาเกี่ยวกับภาพลากเส้นตัวอักษรตามเส้นประ ระบายสีภาพให้สวยงาม เด็กๆเห็นไหมคะ นี่คือรูปอะไรคะ รูปรัชกาลที่10ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ เด็กๆคะตรงนี้นะคะ จะมีตัวอักษรมาให้เด็กๆได้เขียนตามรอยเส้นประนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะอ่านให้เด็กฟังก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาอ่านพร้อมกันนะคะ ทรงพระเจริญ พร้อมกันนะคะเด็กๆ ทรงพระเจริญ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเริ่มลากเส้นตัวอักษรตามเส้นประกันเลยค่ะ เด็กๆคะ คุณครูนะคะ ลากเส้นตัวอักษรตามเส้นประเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะมาระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพให้สวยเลยนะคะ เด็กๆคะ ของคุณครูนะคะ ระบายสีภาพเสร็จแล้ว แล้วก็ลากเส้นตัวอักษรตามเส้นประเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ ทำให้สวยกว่าคุณครูเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูนะคะก็ขอจบกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้โอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่นะคะเด็กๆบ๊ายบาย